ค่ะ ดิฉันเป็นมะเร็งเต้านมนะคะผ่าตัดมาได้ครบ2 ปี เนี่ยนะคะเกือบ2 ปีแล้วก็ปฏิเสธคีโมฉายแสงคุณหมอให้ฉายแสงกับคีโมแต่ขอปฏิเสธตอนนี้ก็ใช้วิธีของอาจารย์นะคะ ก็โดยปรับลดเนื้อนมไข่ แล้วก็พยายาม คือทานผักผลไม้ ทานผักผลไม้ปั่นตอนเช้ากลางวันเย็นหรือว่าบางทีก็เช้าเย็นนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำปัสสาวะ น้ำปัสสาวะเนี่ยดื่มบ้างไม่ดื่มบ้าง แต่ช่วงหลังเนี่ยพอ2 เดือนที่ผ่านมามีแขนข้างที่ผ่าตัดเนี่ยบวมค่ะก่อนที่แขนจะบวมเนี่ยต่อมน้ำเหลืองที่คอบวม แล้วก็บริเวณ รักแร้บวม ก็ หมอให้ทานยาแก้อักเสบ หมอคนหนึ่งหมอท่านหนึ่งก็บอกว่า มันอุดตันท่อน้ำเหลืองอุดตันอีกท่านหนึ่งก็บอกว่ามันอักเสบ แต่ว่าดูแล้วมันไม่ตรงกันก็เลยเลือกที่จะไม่ทานยา ก็เลือกที่จะดับพิษ โดยการบริหาร แล้วก็ทานอาหารฤทธิ์เย็นเหมือนเดิม ก็2 วันมันยุบค่ะ
อืม
พอยุบเนี่ยจากนั้นมาต่อมน้ำเหลืองยุบแขนมันยังบวมอยู่
อืมอืม
แล้วก็แขนหนักสะบักหนัก
อืม
คือไปทั้งแขน
อืม
ก็จะบวมแล้วก็ใช้วิธีบริหาร ก็บริหารท่าศพ ของอาจารย์นะคะโยคะท่าศพแล้วก็ท่ายืนแต่ท่านั่งเนี่ย
อืม ครับ อืม
คือตัวเองทำไม่ได้ขนาดนั้นก็ทำแค่2ท่า
อืม อ่า
ก็ สวดมนต์ไหว้พระปกติ15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงยังทำงานอยู่อะค่ะ
อืม
ก็ปฏิบัติมาอย่างนี้แต่วันนี้คือ2 เดือนเนี้ยมันรู้สึกหนักแขนหนักสะบักหนักไปทั้งตัว
อืม
ก็เลยอยากจะขอคำแนะนำอาจารย์นะคะ
จริงๆก็ทำมาได้ดีพอสมควรเนาะเท่าที่ฟังนี่นะ ทำได้ดีมาพอสมควรมาเป็นลำดับลำดับนะ เสร็จแล้วคนเราเนี่ยจะทำได้ประมาณหนึ่งแล้วก็จะ มันจะมีกิเลสบางอย่าง ที่เรายังไม่ได้กำจัด นะหรือที่เรียกว่ามีศีลบางอย่างที่เรายังไม่ได้เพิ่มขึ้น นะ ถ้าเรายังไม่ได้เพิ่มศีลที่ปฏิบัติมาก็ถูกมาเป็นลำดับลำดับแม้แต่ตอนท้ายๆที่แก้ว่ามันยุบไปบางส่วนที่ว่าทำแล้วมันยุบไปนะก็ ถือว่าดีนะถือว่าเก่งนะเราตั้งใจเพิ่มศีลใช่ไหมล่ะเราตั้งใจเพิ่มศีลขึ้นไปควบคุมการกินให้ดีขึ้นปรากฏว่านะเป็นไงปรากฏว่าเราเพิ่มศีลให้ดีขึ้นปรากฏว่ามันยุบใช่ไหมนั่นน่ะมันก็ยุบ นะ นั่นแหละนะมันก็ยุบลงนะอย่างนี้เป็นต้นนั่นคือความก้าวหน้าในการปฏิบัติเราจะเห็นอานิสงส์ของศีล ถ้าเราเด็ดขาด ในการกำจัดกิเลสไปเป็นลำดับลำดับเนี่ยมันจะมีพลังรักษาโรคทันทีเลย กิเลสคือความกลัวกังวลหวั่นไหว เช่นมันกลัวจะไม่ได้กินของอร่อยมันก็ไม่ยอมกินอาหารสุขภาพเด็ดขาดสักทีใช่ไหม พอเรากล้าใช่ไหมกล้าที่จะไม่กินของอร่อยที่เราชอบมันกล้ากินอาหารสุขภาพเป็นไงโอ้เราใจกล้าเท่านั้นแหละมันดับความกลัวได้มันรักษาสายฟ้าแลบเลยนะภายใน2 วันเนี่ยเห็นไหมเห็นฤทธิ์ของศีลไหมเห็นฤทธิ์ของใจไหมใจที่กำจัดความกลัวได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความกลัวนี่ ก่อโรคที่ร้ายที่สุด ความกล้าในกำจัดโรคอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารู้แล้วเนี่ยว่ายารักษาโรคที่ดีที่สุดคือกำจัดความกลัว กลัวจะไม่ได้ดั่งใจนั่นแหละมันเรื่องไหนเรื่องไหนเมื่อกี้นี่เราก็กำจัดเรื่องอาหารเห็นไหมล่ะมันก็ดีขึ้นใช่ไหมพอกำจัดความกลัวเรื่องอาหารแหมมันกลัวจะไม่ได้กินของอะไรเราก็กล้าที่จะไม่ได้กินของอร่อย <laughs> กล้าที่จะมากินอาหารจืดกล้ากินอาหารสุขภาพใช่ไหมเข้มข้นขึ้น เราเข้มข้นขึ้นเราลดเนื้อสัตว์ได้มากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะ ลดไปเป็นลำดับหรือบางทีเราตัดได้เลยก็ตัดเลย อย่างนี้เป็นต้นเราก็ดูกำลังของเราว่าขนาดไหนที่ไม่ตึงเครียดเกินไป เรื่องอาหารเนี่ยเราก็เพิ่มศีลให้ดีมันไม่ใช่แต่วัตถุนะวัตถุเป็นในอาหารที่ดีเป็นตัวเสริมมันจะประมาณ 30% บวกลบแต่จิตที่กล้าที่จะตัดสิ่งที่เป็นพิษอาหารที่เราชอบที่เราเคยชอบ กล้าตัดยินดีตัดแล้วก็กล้าที่จะมากินอาหารที่ดีต่อสุขภาพอย่างนี้เป็นต้นนะจิตจะเป็นสุข กล้าเนี่ยจะไม่กลัวจะเป็นสุขพอเป็นสุขปุ๊บพลังทุกข์นี่เปลี่ยนเป็นพลังสุข เปลี่ยนพลังทุกข์ให้เป็นพลังสุขเนี่ยเปลี่ยนปุ๊บดีปั๊บเลย พระพุทธเจ้าตรัสว่าโรคหายฉับพลันเลยนะในอาพาธสูตรนี่ได้เห็นอานิสงส์อันนี้แล้วเราก็เดินหน้าต่อเท่านั้นเองไม่มีอะไรน่ากังวล เดินหน้าต่อด้านกามกับด้านอัตตา ด้านกามคือเราดูว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรที่ยังติดอยู่ อาหารยังมีไหมตัวไหนที่ติดอยู่เราก็ตั้งศีลเลิกตัวที่มันเป็นโทษน่ะตั้งศีลเลิกเลย เนื้อสัตว์อย่างนี้เป็นต้นผลิตภัณฑ์จากสัตว์เป็นต้นหรืออื่นๆตัวไหนไหมล่ะที่เรากินแล้วเรารู้สึกไม่สบายแต่เรายังชอบอยู่ เราก็ตั้งศีลลดละเลิกไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะกล้าที่จะ กินที่เป็นประโยชน์กล้าตัดยินดีตัดกล้าตัดยินดีตัดในสิ่งที่เป็นโทษ แล้วก็กล้ายินดีเข้าถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์มันก็มีความสุขแล้ว นี่แปลทุกข์ให้เป็นสุขได้มันจะมีพลังทันทีเลยอันนี้มีค่ามากเลยนะพอทำอันนี้ได้เสร็จเนี่ยนี่คือด้านการเรียกว่าด้านกามหรือด้านการติดชั่วติดไอตัวเป็นโทษเป็นภัย ต่อไปมันมีด้านอัตตาอีกนะนั่นติดดีอีก นาด่านมันยังมีอีกหลายด่านนะเขาจะให้เรากำจัดไปเรื่อยๆถ้าเราไม่ยอมกำจัดเขาก็จะปรากฏออกมาทางร่างกาย นะมาเตือนเราจริงๆนะอันนี้คือมาตาลีเทพสารถีแท้ที่จริงเป็นกุศลของเรานะที่ไปดึงวิบากมาเตือนมาบอกว่าได้เวลาเพิ่มศีลแล้ว นะได้เวลากำจัดความกลัวอันเป็นความทุกข์ของชีวิตที่ทุกชีวิตควรจะกำจัดไปเป็นลำดับแล้ว นะไม่ว่าจะกลัวว่าจะไม่ได้เสพในเรื่องที่มันเป็นโทษเป็นภัยต่อชีวิตเรียกว่ากาม หรือเรียกว่าอัตตาเนี่ยตัวติดดีเช่น เรา อยากจะหายโรคสมมุติเราทำทั้งหมดแล้วเนี่ยมันยังไปติดอีกตัวหนึ่งนะมันกลัวโรค อยากหายโรคมันกลัวว่าโรคจะกำเริบอย่างนี้เป็นต้นนะ ถ้ามันกลัวว่าโรคจะกำเริบเนี่ยมันก็จะก่อโรคนะ เราต้องกล้าที่จะให้มันกำเริบ ยินดีให้มันกำเริบเลยเมื่อเราดูแลเต็มที่แล้ว เรากล้าที่จะหายหายก็กล้าที่จะหายยินดีที่จะหายนี่ด้านหาย ด้านเป็นด้านไม่หายด้านกำเริบต้องกล้าที่จะให้มันกำเริบถ้าเรามีวิบากร้าย นะกล้าเลยยินดีเลยกล้ารับกล้าให้หมดไปรับเท่าไหร่หมดเท่านั้นอย่างนี้เป็นต้นนะ แม้แต่ นะสุขสมใจที่เราได้สุขภาพที่ดี มันก็ไม่ใช่สุขที่ยั่งยืนมันก็สุขแป๊บเดียวแล้วก็หมดไปดีที่ได้สุขภาพที่ดีนี่ก็ไม่ใช่ตัวที่จะเป็นสุขที่ดีแท้สูงสุดหรอก นะมันก็สุขแวบเดียวแล้วก็หมดไป วันที่เราทุกข์เขาก็มาช่วยเราไม่ได้ เราก็ไม่ติดถ้ามันจะไม่ได้แต่ถ้ามันอาศัยได้เรายินดีอาศัยสุขภาพดีแต่อาศัยไม่ได้เรายินดีที่จะไม่อาศัย นะแม้แต่มันเจอร้ายก็ยินดีรับยินดีให้หมดไปรับเท่าไหร่หมดเท่านั้นอย่างนี้เป็นต้นนะมันจะไม่มีทุกข์ในเรื่องนี้ มันก็สลายความกลัวในเรื่องนี้ไปไม่ยึดมั่นถือมั่นมันหมดความกลัวในเรื่องนี้พลังก็มาลุ่มเลยโรคก็จะลดลง นะถ้าเรา กล้าที่จะเป็นโรคโรคมันก็จะลดลงแต่ถ้าเรากลัว ที่จะเป็นโรค มันก็จะเพิ่มโรคเข้าไปอีก เพราะว่าอะไรเพราะว่าใจมันเป็นทุกข์ ชีวิตต้องไปเกรงตัวบีบทุกข์ใจออก ชีวิตต้องไปดันออก นะเลือดลมก็ไหลเวียนไม่ได้เซลล์ก็เสื่อมเขาก็ผลิตเนื้อเยื่อเพิ่มอีกนะ มาบีบเอาทุกข์ออกมันก็ยิ่งได้เนื้องอกขึ้นไป นะหรือเขาจะดูดน้ำ ดูดสารต่างๆมาดับพิษอีกก็บวมขึ้นไปอีกอย่างนี้เป็นต้นมันจะบวมมันจะหนัก เห็นไหมมันจะก่อโรคไปหมดเลยแต่ถ้าเรากล้าปุ๊บมันไม่มีทุกข์ใจแล้วในเรื่องนั้น พอไม่มีทุกข์ใจกล้ามเนื้อก็คลายตัวเลือดลมก็ไหลเวียนสะดวกพลังทุกข์กลายเป็นพลังสุข พลังที่ทุกๆพลังทำลายกลายเป็นพลังสุขพลังสุขเป็นพลังสร้างสรรค์เขาจะสร้างเซลล์ให้แข็งแรงเลยสลายโรคขับโรคออกไปเลยเขาเร็วมากเขาเก่งมากอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจดูว่าเหตุมันอยู่ที่ใจหรือว่าเหตุมันอยู่ที่กาย เหตุอยู่ที่กายเราก็แก้กายแก้กายก็คือทำสมดุลร้อนเย็นเต็มที่เท่าที่เราทำได้ แต่เราจะแก้แค่กายอย่างเดียวไม่พอดูใจด้วยบางทีมันมีใจด้วยใจเรากังวลแง่ไหนเชิงไหนไหมมันต้องกล้า มันต้องกล้ารับ บางทีเราก็กลัวว่าถ้าเราเป็นอะไรไปเอากลัวร่างกายจะแย่ มันซ้อนจากร่างกายแย่มันยังมีความกลัวอย่างอื่นอีกนะกลัวจะทำงานไม่ได้กลัวจะเลี้ยงครอบครัวไม่ได้กลัวครอบครัวจะเดือดร้อนอีกนะมันซ้อนเข้าไปอีกเยอะนะกิเลสมันเก่งจะตายที่มันจะทำให้เรากลัวนะ เราต้องกล้าให้หมดเลยอ่ะ ผลเสียที่มันเอามาขู่เรานะ ว่าถ้าเราเจ็บเราป่วยเราทำงานไม่ได้มันจะมีผลเสียอะไรต่อไปอีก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 เนี่ย มันเอามาขู่เรานะเราก็หมดเรี่ยวหมดแรงเลยนะแล้วก็โรคกำเริบเลยเพราะเราทุกข์ มันต้องกล้าไปหมดเลยนะกล้าเป็นพวกนั้นให้หมดถ้าเรามีวิบาก ถ้าคนเกี่ยวข้องกับเรามีวิบาก เมื่อเราพยายามดูแลแก้ไขเต็มที่แล้วถ้ามันจะต้องเป็นอันนั้นก็ต้องกล้าเป็นเลยนะกล้ารับกล้าให้หมดไปเลยรับเท่าไหร่หมดเท่านั้น นะสุดท้ายทุกอย่างก็ดับไปเท่านั้นแหละไม่มีอะไรเป็นของใครหรอก เราก็ไม่ต้องไปทุกข์อะไร นะเราเบิกบานแจ่มใสดีกว่าแล้วเราก็ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติ พอใจเรากล้าที่จะ เผชิญกับสิ่งเลวร้ายกล้าเป็นเลยสิ่งเลวร้ายถ้าวิบากจะมาจริงๆกล้าเป็นเลยแต่เราไม่ได้หมายความว่าเราไปทำให้มันเป็นนะเราดูแลสุขภาพเราให้ดีที่สุด เท่าที่เราจะทำได้แล้วเรากล้าเป็นทุกอย่างที่มันบอกโอ้ยอันนี้น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวเป็นอันนี้จะเสียหายเป็นอันนี้จะทรมานเป็นอันนี้จะเดือดร้อนแง่นั้นเชิงนี้จะทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้กล้าเป็นให้มันหมดอ่ะ กิเลสก็ตายหมดเลย นะกิเลสตาย พุทธะก็โต กิเลสคือความทุกข์มันก็ตาย ความสุขก็โตขึ้นร่างกายก็แข็งแรง นะร่างกายเราก็จะแข็งแรงสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นในชีวิต คนเราเนี่ยนะเกิดมาเนี่ย นะ อาจารย์ถึงบอกว่าอุตส่าห์ลงทุนเป็นโรคแล้วเนี่ยนะอย่าให้ขาดทุน ปราบมารให้ได้อย่าเขาเรียกว่าอะไรนะอย่าเสียโอกาสทองของชีวิต โอกาสทองของชีวิตคือโอกาสที่เราได้เห็นความกลัวในใจเรา นั่นแหละโอกาสทองที่เราจะกำจัดมัน ความกลัวนี่คือมารคือความทุกข์คือมาร ที่จะต้องกำจัด พระพุทธเจ้าเน้นให้กำจัดอันนี้แหละกำจัดอันนี้ได้เป็นประโยชน์ที่สุดต่อชีวิตสูงที่สุดต่อชีวิต ความจริงเป็นโอกาสอันดี ที่ชีวิตจะได้เห็นมารแล้วก็จะได้ปราบมาร นะถ้าใครมีปัญญานี่เด็ดขาดเลยเอาจริงเอาจังเลยเค้นปัญญาออกมา สู้กับมารไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เราก็ได้แต่ประโยชน์คือเปลี่ยนสู้กับมารคือเปลี่ยนทุกข์ให้เป็นสุข เปลี่ยนกลัวให้เป็นกล้าเปลี่ยนกลัวให้เป็นกล้าเปลี่ยนกลัวให้เป็นกล้าใจก็จะเป็นสุข นะให้กล้าให้ยินดีเลยใจเราก็จะเป็นสุข พอใจเราเป็นสุขนะโอ้ มันดีที่สุดในโลกแล้วกายพลอยแข็งแรงไปด้วย สรุปแล้วก็จะให้เพิ่มศีลไม่ต้องไปกังวลหรอกนะทางออกคือเพิ่มศีลสาธุ
ค่ะหมดคำถามแล้วค่ะอาจารย์
หมดแล้วเนาะ
ค่ะ
ดี เพิ่มศีลในระดับ ต้องระดับจิตเลยนะระดับล้างความทุกข์ใจให้ได้ล้างความกลัว เปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้าไม่มีผลเสียอะไรหรอก ใช่ไหมเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้า เปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นความสุขเปลี่ยนทำลายให้เป็นสร้างสรรค์ ไม่ได้มีผลเสียอะไรมีแต่ผลดีต่อชีวิตเรา และจะได้อันนี้ไปข้ามภพข้ามชาติไปด้วย เราไม่ได้ชาตินี้ชาติเดียวนะ ทำได้มันก็ได้ข้ามภพข้ามชาติไปด้วย อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ตั้งใจฟังธรรมะให้ดี นะไปทบทวนไปเติมเต็มไปทบทวนธรรมะที่อาจารย์บรรยายเนี่ยนะตั้งใจฟังให้ดี อาจารย์พ่อครู สมณสิกขมาศหรือจิตอาสาเรานะ บรรยายหรือสนทนาเนี่ยตั้งใจฟังให้ดีๆเลย นะแล้วเอามาใช้ให้จริงหรือเอาบททบทวนธรรมไปทบทวนนะเอาบททบทวนธรรมไปทบทวน นะแล้วพยายามทำใจให้ได้จริงๆเลยว่า เราต้องล้างทุกข์ให้ได้ ล้างทุกข์ใจให้ได้ล้างความกลัวให้ได้ ชีวิตไม่มีประโยชน์อะไรที่จะเก็บความทุกข์ใจเอาไว้เก็บความกลัวเอาไว้เก็บความไม่สบายใจเอาไว้ไม่มีประโยชน์ มันมีโอกาสเจอมันเมื่อไหร่กำจัดมันเลยนี่คือศัตรูของเรา กำจัดมันเลยกำจัดก็ไม่ได้เสียหายอะไรกำจัดมันก็เปลี่ยนเป็นประโยชน์เท่านั้นเอง เปลี่ยนโทษให้เป็นประโยชน์ ขยัน ต้องขยันเปลี่ยนโทษได้เป็นประโยชน์ ก็คือใจที่มันไม่สบายมันทุกข์มันกังวลมันหวั่นไหว เปลี่ยนให้เป็นประโยชน์ เปลี่ยนให้เป็นสุข เปลี่ยนให้เป็นกล้า นะ เปลี่ยนให้เป็นยินดีอย่างนี้เป็นต้นนะฝึกเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆชีวิตเราก็จะได้กำไรไปเรื่อยๆนะนี่คือกำไรของชีวิตและจริงๆทุกชีวิตต้องผ่านขั้นตอนนี้ทั้งนั้น ไม่มีชีวิตใดที่จะไม่ผ่าน ต้องเผชิญแบบนี้ทั้งนั้น คนมีปัญญาก็เอาประโยชน์จากสิ่งนี้ เอาประโยชน์ก็คือ พัฒนาจิตวิญญาณให้เจริญสูงสุดคือพ้นทุกข์กับสิ่งนี้ คนไม่มีปัญญาก็ให้ทุกข์ ก็เพิ่มทุกข์มาทำลายชีวิตตัวเองเท่านั้นเอง ก็เลือกเอาสองทาง จะเพิ่มทุกข์หรือจะพ้นทุกข์เท่านั้นเอง จะเพิ่มทุกข์ก็คิดให้มันทุกข์มันไม่ยากหรอกพอจะทำเป็นอยู่เนาะ แต่ละคนแต่ละคนนะจะเพิ่มทุกข์ก็คิดให้มันทุกข์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทุกข์เพิ่มไปเรื่อยๆจะพ้นทุกข์ก็คิดให้มันหายทุกข์คิดให้มันหายทุกข์คิดให้มันหายทุกข์มันเป็นโอกาสในชีวิตของเรานี่โอกาสทองจริงนะ แล้วคิดดูสิมาทุกข์ตอนไหนตอนที่ได้พบครูบาอาจารย์พบหมู่มิตรดีใช่ไหม ก็มีวิชาที่จะทำให้เรากอบโกยประโยชน์ได้ แต่ละบางคนนะเขาไปเป็นนะเขาไม่ได้มาหาครูบาอาจารย์ไม่ได้มาหาหมู่มิตรดีนะแล้วเขาไปหาคนที่ชี้ทางพ้นทุกข์ไม่เป็นหนนะ พอชี้ทางพ้นทุกข์ไม่เป็นก็ซวยเท่านั้นเองนะซวยก็แย่ นะแต่ผู้ที่ มีปัญญาก็ตามหาผู้มีปัญญามีกุศล ก็ตามหาผู้ที่บอกทางพ้นทุกข์ได้แล้วก็ภาคเพียรปฏิบัติเราก็จะได้ จริงๆร่างกายคนชีวิตคนเนี่ย มันจะมีค่าที่สุดเมื่อเราใช้ ในการดับทุกข์ ใช้เป็นองค์ประกอบในการดับทุกข์ใจนี่แหละมันจะมีค่าที่สุด นะก่อนที่เราจะทิ้งเข้าไปเราจะทิ้งตอนไหนก็แล้วแต่สัจจะจะทิ้งตอนไหนก็แล้วแต่ใช้ดับทุกข์ใจให้ได้มากที่สุด นะ นั่นแหละเป็นประโยชน์ที่สุด นะ แต่มันจะ ติดลบที่สุดถ้าใช้ในการเพิ่มทุกข์ใจ ชีวิตเราเนี่ยร่างกายเราเนี่ย มีไว้แค่สองเท่านั้นแหละ เอาไว้เพิ่มทุกข์กับเอาไว้พ้นทุกข์ ก็อยู่ที่เราแหละ ว่าจะใช้เขาเพิ่มทุกข์หรือว่าพ้นทุกข์อยู่ที่เรา เรามีโอกาสแล้วเนี่ย เราก็รีบคว้าโอกาส นี่โอกาสทอง ของชีวิตเราใช้โอกาสนี้ในการพ้นทุกข์ชาตินี้มันได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นไม่ต้องไปกังวลไม่ใช่ว่ามันต้องล้างได้ทุกอัน กี่อันก็ได้ขอให้ได้ล้างกันแล้วกัน ขอให้ได้สู้กันแล้วกัน นะไม่ต้องไปกลัวอะไรหรอกนะมันได้เท่าไหร่ชาตินี้ก็เอาเท่านั้นไปต่อชาติหน้าอีก ไม่ต้องคิดมากเลยชาตินี้ได้เท่าไหร่ทำเต็มที่โอ้มันได้สะสมไปแล้วมันคุ้มแล้วก็นะ ถ้ามันจะต้องวางร่างวางขันก็วางมันยังไม่หมดทุกข์ใจก็ไปต่ออีกชาติต่อไปชาติต่อไปชาติต่อไปอีกไปต่อไปอีกกี่ชาติก็ไปต่อเข้าไปอีกนะอย่างนี้เป็นต้นเราก็ไปทำต่อ ชีวิตมันยังอีกยาวนาน ไม่ต้องไปกังวล นะชีวิตยังอีกยาวนาน นะถ้าเรายัง หนึ่ง ถ้าเราไม่ลดกิเลสนี่ยาวนานอยู่แล้ว นะอีกหลายภพหลายชาติ วนอย่างนั้นแต่วนทุกข์ สองถ้าเราลดกิเลส มันก็ลดทุกข์ไปเรื่อยๆแต่ละภพแต่ละชาติถ้าเราไม่ปรินิพพาน เราก็ต่อโพธิสัตว์ไปทำความดีช่วยคนไป เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่หยุดไม่หย่อนก็เป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในภายภาคหน้า กี่ล้านปีก็ว่ากันไป นะกี่ล้าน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 ปีก็ว่ากันไปนะอย่างนี้เป็นต้นแต่เราพ้นทุกข์แล้วเราไม่อยากต่อไปเราก็ปรินิพพานได้ เพราะฉะนั้นชีวิตยังอีกยาวไกลเราไม่ต้องกังวลหรอก ทำปัจจุบันเนี่ยให้เป็นประโยชน์ที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ทุกวินาทีปัจจุบัน สร้างประโยชน์ต่อตนเองให้ได้มากที่สุด นะสร้างประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นให้ได้มากที่สุด ด้วยการชำระกิเลสด้วยการเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่น นะ นั่นแหละเป็นประโยชน์ที่สุดต่อทุกชีวิต กิเลสก็คือทุกข์ใจที่ไม่ได้ดั่งใจ กิเลสก็คือความกลัว กังวลหวั่นไหว ว่าจะไม่ได้ดั่งใจนั่นแหละกำจัดมันออกให้ได้มากที่สุด นะเปลี่ยนให้เป็นกล้าที่จะไม่ได้ดั่งใจสุขใจที่จะไม่ได้ดั่งใจ ได้หรือไม่ได้ดั่งใจก็สุขสบายใจไร้กังวลได้นี่ก็เป็นจุดสูงที่สุดที่มนุษย์ควรได้ควรเป็นควรมีที่สุด นะอ่ะดีเนาะได้สอบถามกันนะทำให้อาจารย์ได้อธิบายไปถึงพ้นทุกข์เลยเนาะนะพ้นทุกข์สูงสุดเลยเนี่ยเป็นอานิสงส์นั่นเนี่ยทำให้คนอื่นได้รับประโยชน์ไปด้วยเลยเนาะอ้าวเป็นอานิสงส์กันเอาละเวลาก็พอสมควรนะตอนนี้ 5:30 เกินครึ่งและ34 นาทีนะก็ ค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรม นะตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของเรา หลักสูตร1วันวันนี้หมดเวลาแล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะให้กับพี่น้องทุกท่าน ได้ประสบความสำเร็จในการ พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับ อันเป็นความผาสุกที่แท้จริงของชีวิตกันทุกท่าน สาธุ
ค่ะกราบขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงค่ะเรียนปรึกษาว่าร้องเพลงไหมคะวันนี้
ไม่ต้องละมั้งนะค่ำแล้ว
<laughs> ไม่ต้องแล้ว